สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ivy Romance Angel นะคะ คืนนี้นะคะ เราจะมาเป็นคลิปวิดีโอ random นะคะ ถ้าใครนะคะ เปิดเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นค่าครูให้ Ivy ด้วยนะคะทุกคน คลิปนี้นะคะ จะมาดูนะคะว่าคนของใจของคุณนะคะ ในค่ำคืนนี้นะคะ เขาละเมอเพ้อพบถึงคุณว่าอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวตนที่แท้จริงนะคะ ของคุณและเขาก่อนนะคะ ว่าเป็นเช่นไรนะคะ ตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ จะเป็นคนที่สวยนะคะ สง่านะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นคนที่หล่อนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณยังที่จะแบบส่องหรือว่าแอบมองเขาคนที่คุณนึกถึงในเวลานี้อยู่ตลอดนะคะ คุณอยากมีใครสักคนที่เดินมือจูงมือไปกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะหนทางจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะคะ คุณอยากมีความรักที่อบอุ่นนะคะ แล้วก็ในบางครั้งนะคะ คุณจะมีคนที่มาขอความช่วยเหลือจากคุณ และคุณก็หยิบยื่นสิ่งดีๆให้คนคนนั้นที่เขามาขอความช่วยเหลือจากคุณด้วยนะคะ คุณต้องการที่จะ take action บางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ แล้วไพ่บอกว่าคุณเนี่ยมีความหวังกับความรักครั้งนี้นะคะ เป็นอย่างมาก และคุณก็มีเหมือนกับคุณนะมองเห็น สิ่งตรงหน้าเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ที่จะเข้ามาใกล้ๆคุณแล้วนะคะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ใกล้จะถึงแบบว่าความชัดเจนจะเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ ในเวลานี้นะคะ แล้วก็ตัวของเขาเองเนี่ยนะตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณ แล้วก็มโนถึงคุณว่าอย่างไรบ้างนะคะ เขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขามันเหมือนเป็นปม ที่ แกะ กันยาก นะคะเป็นปมรักปมสวาทนะคะ ที่มั่นคงและแข็งแรงนะคะในบางครั้งคุณเองนะคะเป็นคนที่ แข็ง นะคะไม่ยอมแบบเปิดใจกับ ผู้ชายคนนี้ได้ง่ายๆเลยนะคะผู้ชายคนนี้เขาก็บอกว่าเขาอยากจะกระชาก ปมของคุณออกนะคะปมที่ว่าคุณแข็งข้อกับเขาเหมือนกับ คุณอาจจะแบบ คนนิ่งๆอ่ะไม่อยากจะ take action อะไรนะแต่ผู้ชายคนนี้เขาอยากจะ แก้ปมนั้นของคุณออกนะคะแล้วเขาก็บอกว่าผู้ชายคนนี้แอบส่องแอบมองคุณอยู่ตลอดเวลาในบางครั้งในบางคืนเขามีรูปคุณนะคะอยู่อาจจะมีอยู่ในมือถือหรือว่ามีวางบนโต๊ะทำงานก็ได้ เมื่อเขาคิดถึงคุณ เขาจะหยิบรูปคุณมาดูนะคะ ผู้ชายคนนี้ที่คุณนึกถึงอยู่นะคะเขาเป็นคนที่ มียศมีตำแหน่งมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะมีเงินเดือนดีนะคะหรือไม่ก็เป็นนักธุรกิจนะคะ เป็นคนที่หล่อด้วยนะคะบางคนอาจจะใส่แว่นนะคะ แว่นสายตาหรือว่าอะไรอย่างนี้ เป็นคนที่มีมาด smart เท่นะคะ ใครเห็นก็หลงรักเขานะคะผู้ชายคนที่คุณนึกถึงเนาะ อุ๊ยไพ่ออกมาบอกว่า เขาอยากที่จะมามอบความรักความชัดเจนให้คุณเขาอยากที่จะแต่งงานกับคุณคุณดูสิ เห็นไหมเขาอยากที่จะมีครอบครัวกับคุณน่ะ สี่ไม้มันออกมา รักครั้งนี้นะคะเป็นรักระยะไกลนะคะ ต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษานะคะบางคนอาจจะอยู่ต่างแดน กันก็ได้นะคะอาจจะเป็นฝรั่งนะคะหรือว่า คนไทยที่ไปใช้ชีวิตในต่างแดนก็ได้หรือว่าจะเป็นคนต่างภูมิภาคกันนะคะถ้าจะเจอกันเนี่ยต้องนานนะคะเหมือนกับกว่าจะได้เจอเนาะเหมือนกับว่า เป็นระยะทางนะคะนานนะคะ แต่เขาเองเนี่ยตัวเขาเองเขามองว่าคุณน่ะเป็นผู้หญิงที่มีตัวเลือกเยอะนะคะใครๆก็ ชอบที่จะเข้ามา ผู้ชายคนไหนก็แล้วแต่ ชอบที่จะเข้ามาแบบ เข้าหาคุณน่ะ ชอบเข้าหาคุณเพราะว่าเห็นว่าคุณน่ะสวยนะคะ แต่ว่า เขาบอกว่า ตัวคุณไพ่บอกว่าตัวคุณเองอ่ะ อาจจะมี เขาเรียกอะไรอ่ะมีบาดแผลในใจกับคนรักของคุณที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้คุณอาจจะแบบมีปากเสียงกันมีทะเลาะกันบ้างในบางครั้งนะคะ คุณก็เลยแบบ นิ่งๆอ่ะแบบ แข็งอ่ะปากแข็งอ่ะคุณเป็นผู้หญิงที่ปากแข็ง จริงๆแล้วน่ะคุณน่ะ รักผู้ชายคนนี้ที่คุณนึกถึง คุณสองคนรักกัน แต่ว่า ไม่เปิดใจ ไม่เปิดหน้ากากเข้าหากันแบบ แกล้งทำเป็นแบบไม่รักกันไม่ชอบกันอะไรอย่างเงี้ยแต่จิตใจจริงๆแล้วอ่ะจิตใจลึกๆของคุณและเขาอ่ะคือ รักกันชอบกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนมีฟอร์มมาทั้งคู่เลยนะคะอีโก้สูงทั้งคู่นะคะมีฟอร์ม อยู่ ผู้ชายคนนี้ที่คุณนึกถึงนะคะเขาจะมีสัตว์เลี้ยงนะคะไอวี่จะมองว่าเขามีสัตว์เลี้ยงเยอะนะคะหรือไม่ก็คุณและเขาทั้งสองคนอาจจะเป็นคนรักสัตว์เนาะ อาจจะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวหรือว่าเป็นสัตว์สี่เท้าก็ได้แล้วก็ เขาผู้ชายคนนี้จะชอบดนตรีชอบเสียงเพลงนะคะ ชอบอะไรที่แบบ ทำให้มีความสุขเนาะรื่นเริงอะไรเงี้ย เสียงเพลงบทเพลงบางคนก็ชอบแบบเป่าแซกโซโฟนเป่า มีชอบมีเครื่องเป่าอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ เครื่องเป่าที่เป็นเครื่องดนตรีอ่ะไอวี่ก็ไม่ค่อยถนัดตรงนี้นะเขาบอกว่า ตัวเขาเองอ่ะเขาอยากจะพาคุณไปเที่ยว อยากจะพายเรือเล่นนะคะหรือว่าอยากไปเที่ยวที่ล่องเรืออยากพาไปแหล่งน้ำต่างๆนะคะถ้าเขามีโอกาสนะคะ ภายใน6เดือนนี้ถ้าเขามีโอกาสที่จะได้เจอคุณนะเขาจะพาคุณไปเที่ยวนะคะไปล่องเรือกันนะคะบางคนมันมีไพ่แต่งงานมาอาจจะได้แต่งงานแล้วก็จะได้ไปฮันนีมูนกันนะคะ ตัวเขาเองนะคะอยากจะมอบความชัดเจนให้คุณนะคะคุณก็ต้อง ไพ่แนะนำว่าคุณนะควรที่จะเปิดใจนะคะ อย่ามัวแต่ชั่งใจอยู่นะคะไพ่บอกว่าคุณเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยชั่งใจอยู่นะคะ แต่ก็อยากจะจับมือกันกับ คนที่คุณนึกถึงนะคะตัวคุณเองก็อยากจะจับมือกันนะคะเพื่อที่จะเดินไปด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ยังชั่งใจอยู่ตัวคุณเองนะคะ และจะต้องมีวันใดวันหนึ่งนะคะ คุณเนี่ยจะได้ถอดหน้ากากนะคะ อีกไม่นานแล้วคุณจะถอดหน้ากากของคุณเอง หรือไม่ก็ตัวของเขานะคะ เขาจะถอดหน้ากากของเขาออกนะคะ เพื่อแสดงความมั่นคงนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ที่แสดงความมั่นคงนะคะ สี่ถ้วยนะคะ แสดงความมั่นคง เขาจะมอบความรักความชัดเจนความมั่นคงให้กับคุณนะคะ เขาอยากจะมาขอคุณแต่งงาน อยากจะมั่นคุณไว้ก่อนเลยนะคะ บางคนอาจจะได้แต่งงานกันนะคะ ภายใน4เดือนนะคะ หรือว่าจะได้มีการมั่นหมายใน4เดือนนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เขาจะพาคุณไปเที่ยวนะคะ โลดแล่นไปนะคะ ช่วงนี้ตัวเขาเองน่ะ เขามีความรู้สึกว่า เขาอยากจะสวดมนต์ภาวนาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้ความรักความสัมพันธ์ของเขาและคุณน่ะ ให้มันเป็นจริงนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่นะคะ เขาจะสู้นะคะ คนนี้อาจจะเป็นทหารก็ได้นะคะ เป็นทหาร เป็นตำรวจนะคะ เป็นคนในเครื่องแบบก็ได้นะคะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาทำงานเหนื่อยหนักมากตอนนี้นะคะ เขาอยากจะ โอบกอดคุณนะคะ มอบความรักให้คุณนะคะ มีความรักที่หอมหวาน อยากจะใช้วันเวลาแล้วก็ใช้ชีวิตนะคะ ในวันพักผ่อนน่ะ อยู่กับคุณนะคะ ตอนนี้เขาขอเก็บเงินสักก้อนหนึ่งก่อนนะคะ เขาบอกนะว่าขอเก็บเงินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวอะไรอะไรนะคะ ก็จะดีขึ้นนะคะ ขอเก็บเงินก่อนนะจ๊ะที่รักอะไรอย่างนี้ ผมจะมั่นคงกับคุณนะคะ ไอวี่ก็มองว่า คุณทั้งสองคนนะคะ เป็นความรักที่ดีต่อกันเนอะ จะได้มั่นหมาย จะได้พบเจอ จะได้แต่งงาน เขาอยากแต่งงานกับคุณ อยากจะใช้ชีวิตร่วมกับคุณนะคะ น่ารักเลยทีเดียวเชียวนะคะ เอาละค่ะ คลิปวิดีโอของไอวี่นะคะ เป็นคลิปวิดีโอ random นะคะ ไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วนะคะ ถ้าเกิดคลิปนี้นะคะ ถูกใจคุณนะคะ ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอวี่ด้วยนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ สำหรับคืนนี้นะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย